สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มระบบรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์สภาวะสุขภาพโดยใช้การเรียนรู้ของเครื่อง ที่มาและความสำคัญ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต เป็นสถานพยาบาลประจำตำบล มีขีดความสามารถระดับปฐมภูมิ ให้บริการด้านการรักษาพยาบาล งานควบคุมป้องกันโรค และงานส่งเสริมสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต โดยขอบเขตพื้นที่ในงานวิจัยนี้นะคะ จะอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ปัจจุบัน รพสต ทุกแห่งในประเทศไทย เก็บข้อมูลสุขภาพของประชาชนไว้ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า ฮอส เอ็กซ์ พี พี ซี ยู การทำงานหลักจึงจะอยู่บนคอมพิวเตอร์สำนักงาน หรือเอกสารกระดาษเป็นหลักค่ะ ไม่สามารถพกพาอุปกรณ์ทำงานเหล่านี้ไปได้ เมื่อต้องการทำงานนอกสถานที่ หรือทำงานที่แตกต่างไปจากกิจวัตร จึงนำมาสู่การพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ในงานวิจัยนี้ ที่อิงจากปัญหาของระบบการทำงานปัจจุบัน และความต้องการเพิ่มเติมต่อระบบใหม่จากเจ้าหน้าที่ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัย ข้อแรกคือ สร้างระบบรวบรวมข้อมูลที่ครอบคลุมตัวแปรที่แตกต่างกันของทั้ง ห้า กลุ่มวัยได้แก่ กลุ่มวัยทารก กลุ่มปฐมวัย กลุ่มวัยเรียนและวัยรุ่น กลุ่มวัยผู้ใหญ่ และกลุ่มวัยผู้สูงอายุ ข้อ สอง ศึกษาการเรียนรู้ของเครื่องหรือ Machine Learning ที่หลากหลาย เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่แตกต่างกัน ข้อ สาม คือ ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค เอ็น ซี ดี และสุดท้ายคือวิเคราะห์การทำงานคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่อาจมีผลต่อการก่อเกิดโรคหัวใจในกลุ่มผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี ค่ะ ต่อมาเป็นกระบวนการดำเนินงาน โดยเราจะแบ่งการทำงานออกเป็น สาม ส่วนหลักได้แก่ ส่วนแรกคือระบบรวบรวมข้อมูลที่จะพัฒนา ห้า แอปพลิเคชัน แยกเก็บข้อมูลตามกลุ่มวัย โดยแพลตฟอร์ม AppSheet ส่วนต่อมาคือ รายงานการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ด้วยเทคนิค Feature Selection และสุดท้ายคือระบบวิเคราะห์การทำงานของหัวใจ โดยใช้ Supervised Learning Algorithm ทั้ง สาม รูปแบบได้แก่ Logistic Regression Support Vector Machine และ Artificial Neural Network ค่ะ โดยระบบวิเคราะห์ทั้งสองส่วนจะถูกพัฒนาด้วยภาษา Python ใน Jupyter Notebook ค่ะ ส่วนแรกคือระบบรวบรวมข้อมูลค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างหน้าแอปพลิเคชันของกลุ่มวัยผู้สูงอายุนะคะ โดยรวมแล้วการแสดงผลของแอปพลิเคชันจะคล้ายกันในทุกกลุ่มวัย แต่จะมีสิ่งที่แตกต่างกันคือแถบข้อมูลด้านล่าง และข้อมูลสุขภาพที่ต้องกรอกค่ะ ส่วนต่อมาคือรายงานการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ ตารางนี้จะแสดงค่าความสำคัญของตัวแปรต่างๆ ต่อการเป็นโรค เอ็น ซี ดี ที่หามาจากเทคนิค Feature Selection ทั้ง ห้า รูปแบบ ได้แก่เทคนิคแรก Recursive Feature Elimination สอง Logistic Regression Feature Importance สาม Random Forest Feature Importance สี่ Pearson's Correlation และ ห้า Kendall Correlation ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ คือระบบวิเคราะห์การทำงานคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ จากการประเมินประสิทธิภาพการทำนาย พบว่า Logistic Regression ให้ค่าความแม่นยำในการทำนายมากที่สุด โมเดลนี้จึงถูกเลือกนำไปใช้งานร่วมกับโปรแกรมวิเคราะห์การทำงานของหัวใจที่ผู้พัฒนาสร้างขึ้นค่ะ ตัวโปรแกรมจะอยู่ในรูปแบบของ ซี ยู ไอ ค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถใส่ไฟล์ Excel ที่มีรายละเอียดตัวแปรต่างๆของผู้ป่วยเข้าไป เพื่อให้โปรแกรมทำนายความเสี่ยงต่อการเกิดคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติในผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ได้ เมื่อโปรแกรมประมวลผลเสร็จ ก็จะดาวน์โหลดรายงานผลการวิเคราะห์ของผู้ป่วยแต่ละคนลงเครื่องโดยอัตโนมัติ ผลการทำนายก็จะบอกชัดเจนว่า ผู้ป่วยมีหรือไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ พร้อมทั้งแสดงระดับ บี เอ็ม ไอ ค่าความดัน ระดับน้ำตาลในเลือด อัตราการกรองของไต และอัตราการเต้นของหัวใจของผู้ป่วยคนนั้นๆไว้ด้วยค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน งานวิจัยนี้ได้พัฒนาระบบรวบรวม ห้า แอปพลิเคชัน ที่เก็บข้อมูลแยกตามกลุ่มวัย โดยครอบคลุมตัวแปรที่ต้องการในแต่ละกลุ่มวัยได้อย่างครบถ้วนตามที่รพสตต้องการ และระบบวิเคราะห์ทั้งสองส่วน ส่วนแรกคือรายงานวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สรุปผลได้ว่าปัจจัยที่มีผลมากที่สุดคือ ความดันโลหิต ระดับคอเลสเตอรอล และระดับน้ำตาลในเลือด อีกส่วนคือการทดลองสร้างโมเดลสำหรับวิเคราะห์การทำงานคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งโมเดลที่เหมาะสมกับชุดข้อมูลนี้มากที่สุดคือ Logistic Regression โดยให้ค่าความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ โมเดลนี้จึงถูกเลือกมาใช้ในโปรแกรมวิเคราะห์การทำงานของหัวใจ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อทำนายแนวโน้มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติค่ะ ขอจบการนำเสนอโปสเตอร์เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ